ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนี่ก็จะมาทำการสอนนะคะการสมัครนะคะอีเมลโดยใช้บัญชี Gmail ของ Google นะคะ แล้วก็เปิดนะคะเว็บ Google ขึ้นมานะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าสร้างบัญชี Gmail นะคะ สร้างบัญชี Gmail นะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ บัญชี ตัวนี้นะคะสร้างบัญชี Google ของคุณเราเลือกลิงก์นี้นะคะ เมื่อเราเลือกลิงก์นี้นะคะก็จะเข้ามาที่หน้าต่างนี้นะคะระบบก็จะถามนะคะว่า ชื่ออะไรนะคะแล้วก็อีเมล ที่จะใช้เนี่ยจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไงแล้วก็รหัสผ่านนะคะโอเคแล้วก็พิมพ์ชื่อจริงเราลงไปเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเลือกนะคะชื่อผู้ใช้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขหรือว่า จุดนะคะที่สามารถใช้ได้นะคะแต่ถ้าใช้สัญลักษณ์พิเศษอื่นๆนอกจากนี้นะคะระบบก็จะแจ้งเตือนนะคะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะว่าไม่สามารถนะคะใช้ได้ให้ใช้ตัวใหม่แทนนะคะเมื่อเราได้ตัวนี้แล้วนะคะเราก็มาดูที่รหัสผ่าน เห็นไหมคะขึ้นแบบนี้นะคะแสดงว่ามีผู้ใช้นั้น ชื่อผู้ใช้นั้นมีผู้อื่นใช้แล้วลองใช้ชื่ออื่นโอเคไม่เป็นไรค่ะเราก็ลองใช้ชื่ออื่นนะคะ ลองดูดิ อ๋อได้ <laughs> ก็จะได้เป็นหนูดีดี้.25นะคะ ตัวเลขพวกนี้นะคะก็ควรจะเป็นตัวเลขที่เราจำได้ง่ายนะคะเวลาเรา พิมพ์รหัสผ่านลงไปนะคะเราก็จะนะคะจำได้ง่ายนะคะแล้วก็เอา สร้างรหัสผ่านนะคะตัวนี้สามารถแสดงรหัสผ่านที่เราสร้างได้นะคะว่าเราจะสร้างรหัสผ่านอะไรนะคะถ้าเรากลัวจำไม่ได้แล้วก็คลิกเลือกแสดงได้นะคะ นะคะเมื่อเราได้รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คลิกที่ถัดไป ระบบก็จะนำพาเรามาที่หน้าต่างตรงนี้นะคะหน้าต่างตรงนี้นะคะก็คือหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เขาไม่บังคับนะคะระบบไม่บังคับให้เรากรอกเราไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อความปลอดภัยของบัญชีเรานะคะเราอยากกรอกก็ได้นะคะที่อยู่อีเมลสำรองมีหรือเปล่านะคะถ้ามีก็ใส่ลงไปก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะไม่บังคับ เราก็ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะเพื่อที่จะ เวลา เราจำบัญชีหรือว่ามันมีเกี่ยวข้องกับระบบความปลอดภัยนะคะ ให้เรากรอกนะคะ เราก็จะได้กรอกข้อมูลลงไปโอเคนะคะ เพศจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะคะ ถ้าไม่ต้องการตอบเราก็บอกไม่ตอบนะคะ หรือ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการนะคะ ยอมรับนะคะ เงื่อนไขนะคะ ที่ Google ก็จะถามนะคะ ว่าการสร้างบัญชี Google เนี่ยตามข้อกำหนดนี้นี่นี่แล้วก็อ่านเงื่อนไขเขานะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกเลือกยอมรับ นะคะ เมื่อยอมรับเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะนำพาเรามาสู่หน้าต่างนี้นะคะ ก็แสดงว่าเรานะคะมีบัญชี Gmail เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าการสมัครบัญชี Gmail นั้นง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะ สมัครง่ายๆไม่ถึง 5 นาทีเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนลองไปสมัครตามดูนะคะ แล้วส่วนวิธีการปรับ แต่งปรับภาษาหรือว่าการแต่งในบัญชี Gmail นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะที่จะมาสอนให้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย